Happy birthday ว S Y S I
ก็ Happy birthday to you Happy birthday
To you Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday
to S Y S I
S I
สุขสันต์วันเกิดนะคะ SYSI ก็ขอ Happy Birthday แล้วก็ขอให้ SYSI เป็นพื้นที่ที่เปิดรับคนรุ่นใหม่
เป็นที่พักพิงสำหรับนวัตกรรุ่นน้อยนะครับ หรือรุ่นจิ๋วหรือเยาวชนอย่างเรานะครับ ให้สามารถเติบโตได้แล้วก็เติบโตทั้งเยาวชน แล้วก็เติบโตทั้ง SYSI ไปด้วยกันนะครับ
Happy Birthday SYSI ครับ ขอให้เป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมดีๆ แบบนี้ตลอดไปเรื่อยๆเลยนะครับ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ SYSI ก็ดีใจที่มีออฟฟิศใหม่ แล้วก็ดูมีอนาคตที่ดี ก็หวังว่าจะอยู่คู่มิตรเอ่อคู่บ้านให้กับพวกเราและกิจกรรม แล้วก็คนที่อยากจะสร้างสรรค์สิ่งที่ดี ๆ ให้กับสังคมต่อไป ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ Happy Happy
อ่ะก็คือวันนี้เนี่ยเรามีเพื่อนๆมาเยอะมาก
เยอะมากนะครับ
มีเพื่อนต่างชาติด้วย
ใช่
งั้นก็อ่า Hello welcome ค่ะทุกคน
เราไปถอดบทเรียนเราก็พบว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยต้องการอะไรบ้าง และเราจะสร้างองค์กรที่มาตอบสนองสิ่งเหล่านั้นได้ยังไง SYSI ก็เลยกลายเป็นองค์กรที่ลุกขึ้นมาทำตรงนี้ครับ เราเป็นร่มเพื่อกระจายทุนกระจายโอกาสและทรัพยากรไปสี่องค์กรหลักนะครับ เป็นแกนในการก่อตั้งและก็บริหารจัดการทีมกลายมาเป็นสมาคมคนรุ่นใหม่ กับนวัตกรรมทางสังคมหรือว่า Society of Young Social Innovator นะครับ SYSI ของเรา ก็ได้รับการจดทะเบียนตอนปี หกสิบสอง นะครับ ตอนนี้vision ของเราก็คือการที่เราจะสร้างระบบนิเวศ ecosystem เนาะที่เกื้อหนุนให้คนรุ่นใหม่เขาได้เติบโตกลายเป็น Active Global Citizen และก็พร้อมเปลี่ยนแปลงสังคมให้โลกน่าอยู่ บนพื้นฐานประชาธิปไตยนะครับ ความเท่าเทียมของเรา ตอนนี้ครับเราก็ทำเป็นเหมือน สาม กลุ่มใหญ่ๆนะครับ อันแรกคือเป็นโครงการที่สนับสนุนคนรุ่นใหม่ที่อยากจะมาเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำจริงๆ ให้ได้มีประสบการณ์มีเครือข่ายนะครับ โครงการนี้ก็คือโครงการเครือข่ายนวัตกรรมคนรุ่นใหม่ ต่อมาก็คือเราอยากจะสร้างเหมือนเป็นชุมชนเป็นโรงเรียน ใอีกอันหนึ่งก็คือการที่เราเชื่อมโยงคนรุ่นใหม่เข้าหากันเรียกว่าแพลตฟอร์ม connect dot S Y S I ก็มีหลายกิจกรรม อย่างเช่น Speed Dating ที่คนรุ่นใหม่เคยจัดนะครับ เราก็จะเอากลับมาจัดใหม่อีกครั้งหนึ่ง หรือว่าสร้างพื้นที่การเรียนรู้ร่วมกันนะครับ
ความฝันของเราก็อยากจะมีบ้านที่เป็นพื้นที่ของ SYSI ที่จะมีบริการเป็น co-working space รวมถึงมีบริการอาหารเครื่องดื่มนะคะ เพื่อรองรับทุกคนที่จะเข้ามาใช้พื้นที่ตรงนี้ทำงานนะคะ
เขาก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ เลยที่ได้มาจอยอีเวนต์ในครั้งนี้ คือมีโอกาสได้พูดคุยแลกเปลี่ยนหลายประเด็นสังคม แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเชื่อมกันเพื่อให้มันเกิดการเคลื่อนระดับภูมิภาคแบบทวีปของเรานะครับ
โดยตรง อาจจะยังไม่เคยร่วมงานกับ SYSI แต่ว่าในบริบทของแบบบุคคลหรือใดๆในที่นี้ก็คือแบบได้ผ่านกันมาบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ใดๆแล้ว
ไม่ขอบคุณกันแล้ว
แปลกๆก็ มีความยินดียิ่งนะคะที่แบบวันนี้ได้ได้มาแล้วก็ ดู presentation แล้วแบบคิดตามว่าเออจริงๆแล้วเรามีโปรเจกต์ที่สามารถจอยไปด้วยกันได้อีกเยอะเลยค่ะ แล้วก็ใดๆแล้วนี่คือ key message นะคะคือเราจะเอาลูกค้าเรากลับคืนมาค่ะ บอกแล้วนะคะ
ก็ยินดีกับ SYSI เนาะก็แบบเปิดโตปีที่ สาม แล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสได้จอยกันหรือชวนชวนน้องๆนะครับ ในเครือข่ายก็มา แลกเปลี่ยนกันพูดคุยกันเดินหน้าไปด้วยกันเลยครับยินดีด้วยครับ
อยากได้ทีมที่เข้ามาเสริมเราในในด้านของหลักสูตร การก่อร่างสร้างตัวของกลุ่มเยาวชน เราก็ได้ทีม SYSI ที่มาเป็นพี่เลี้ยงให้เราแล้วก็เราก็เห็นแบบว่าพี่เลี้ยงทุกคนเต็มที่เนาะเต็มที่กับการออกแบบ เต็มที่กับการทำกิจกรรมแม้ว่าปีที่แล้วเราจะทำออนไลน์ แต่เราก็เห็นเบื้องหลังการรำวงออนไลน์ ที่บางคนอาจจะหลังหักไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออ
ให้มั่นใจ การรอคอยมัน ยากเกินทน มีชีวิตมากมายจะทำอย่างไรจะอยู่ที่ไหนเล่าเธอ เธอจะเอาแต่ใจ มันไม่ได้หรอกเธอ ดวงจันทร์สีทองต่างคนต่างมองลองคิดให้ดี แสงของดวงดาวถ้าขาดมันไปก็คงไม่มีกลางคืน